มอนอตกรุงเทพเนี่ยครับเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้ มอง ตั้งเป้าไว้ว่าไงบ้างครับ
คือตอนนี้ก็ต้องบอกว่านักกีฬาทุกคนก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็บนอากาศที่ร้อนๆเนี่ยแต่เราก็ยังเน้นเรื่องของการเป็นทีมเวิร์กที่ดีเอ่อนักกีฬาของเราก็ดูแลตัวเองทั้งเรื่องร่างกายนะคะ แล้วการฝึกซ้อมก็คิดว่า ก็หวังว่าวันนี้จะทำผลงานที่ดีให้กับแฟนบอลค่ะ
อ่าปีนี้คาดหวังว่าจะพาทีมขึ้นไปเล่นไทยลีกสองไหมครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าก็ตั้งใจนะคะ นักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนก็มีความหวังก็ตั้งใจที่อยากจะให้สามารถที่จะพาทีมไปได้ ก็เราทำเต็มที่ค่ะ ก็คิดว่าอยากให้นักกีฬาแล้วก็รวมทั้งกองเชียร์ก็สนุกกับการดูเราแข่งขันเราตั้งใจเต็มที่ค่ะ ส่งพลังเชียร์ให้เราด้วยนะคะ
มีคนฝากมาถามครับดรครับ อ่าทำไม มอนอตถึงทำฟุตบอล
เออต้องบอกว่าเราเนี่ยมีปณิธานในการที่จะดูแลนักเรียนนะคะเอ่อเยาวชนให้เป็นคนที่ดีมีคุณภาพ มุมหนึ่งเนี่ยนอกจากวิชาการแล้วเนี่ยการดูแลนักศึกษานักเรียนนอกชั้นเรียนเนี่ยเป็นความมุ่งมั่น ซึ่งเราทำมาตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มเปิดโรงเรียนอาชีวะที่เรียกว่า เอส แบค พอมาเป็นนอร์ทกรุงเทพเนี่ยเราก็มีนักฟุตบอลที่เป็นช้างเผือกเนี่ยรับมาตั้งแต่ระดับปวชนะคะมสามจบมาก็ไล่มาเรื่อยจนปัจจุบันหลายคนจบปริญญาโทแล้วก็พัฒนาเขาเพื่อให้เขาสู่ลีกต่างๆ ซึ่งเวลาถึงแม้ถ้าทีมเราไม่ได้ขึ้นแต่เราเห็นลูกทีมเราเนี่ยนักกีฬาเรานักศึกษาเราประสบความสำเร็จอันนี้คือความภาคภูมิใจของคนที่เป็นอาจารย์ แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าฟุตบอลก็คือเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยชอบ อีกอย่างหนึ่งนอกจากเราฝึกนักกีฬาเนี่ยเราต้องฝึกกองเชียร์ด้วย เราพยายามจะให้นักศึกษามีส่วนร่วมกับความเป็นกองเชียร์แล้วใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งเป็นการเชียร์ที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ซึ่งก็เป็นปณิธานของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ซึ่งเราก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำในเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ
อีกคำถามหนึ่งครับ
ฝาก
อ่าทำฟุตบอลมาเนี่ย หมดเงินไปประมาณเท่าไหร่ครับถ้าถ้าเราคิดเป็นมูลค่า
<laughs> เออเราเราไม่เคยเราเราคิดว่าเราพยายามจะใช้อย่างอย่างประหยัดนะคะสิ่งสิ่งหนึ่งที่คิดว่าเราให้ไปเนี่ยส่วนมากจะมองเป็นลักษณะของทุนการศึกษา ต้องบอกว่าทีมฟุตบอลของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยเป็นทีมที่มีเยาวชนเยอะที่สุด เพราะนั้นต้องบอกว่านักกีฬาเนี่ยก็เราส่งเสริมให้เขาศึกษา เพราะฉะนั้นเรื่องการให้ทุนการศึกษาเนี่ยจึงจึงถือเป็นมูลค่าที่ เออเราให้เต็มที่อยู่แล้ว เราไม่ไม่เสียดายเพราะเราถือว่าเป็นอะไรที่เราให้คืนกลับสู่สังคม แล้วก็หวังว่าเขาจะเป็นคนดี แล้วก็ส่งเสริมให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าได้
ฝากอะไรถึงมาดามแป้งเลยครับตอนนี้นั่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่
ค่ะ ก็ต้องบอกพี่แป้งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากพี่แป้งส่งคณะกรรมการมามาช่วยมาดูนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับทีมเอ่อฟุตบอลเอ่อทุกๆทีมนะคะ ก็เราเอ่อดีใจค่ะที่ท่านเอ่อพี่แป้งมามาดูสมาคมนะคะ ก็ก็เชื่อมั่นค่ะว่าจะส่งเสริมทำให้เอ่อลีกต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ ก็ฝากความหวังไว้ที่งานหนักไว้ที่ประดามแป้งค่ะ